สมรภูมิเนิน เก้าสามเจ็ด หรือแฮมเบอร์เกอร์ ฮิลล์ นับเป็นสมรภูมิที่มีความโหดร้ายทารุณที่สุดแห่งหนึ่งในสงครามเวียดนาม วันนี้เราจะไปติดตามเรื่องราวของสมรภูมิเนิน เก้าสามเจ็ด หรือแฮมเบอร์เกอร์ ฮิลล์กันครับ การรุกครั้งใหญ่ของเวียดนามเหนือในช่วงเทศกาลวันตรุษญวนหรือ Tet Offensive ในช่วงต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด หรือคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้ฝ่ายคอมมิวนิสต์ประสบกับความสูญเสียเป็นอย่างมาก และต้องล่าถอยกลับที่มั่นของตน โดยทำการซุ่มซ่อนอยู่ตามแนวชายแดน ทั้งบริเวณชายแดนที่ติดกับเวียดนามเหนือ ลาว และกัมพูชา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณหุบเขาอาเฉา ซึ่งเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างประมาณ สอง ไมล์ ยาว ยี่สิบแปด ไมล์ อยู่ทางภาคตะวันตกของจังหวัดทัวเทียน หุบเขานี้ติดกับชายแดนของประเทศลาว เป็นเนินเขาที่ไม่สูงมากนัก แต่มีความสลับซับซ้อนไปมาและปกคลุมด้วยป่ารกทึบ จึงยากแก่การเข้าถึง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของฤดูมรสุมที่ฝนจะตกลงมาอย่างหนัก อีกทั้งในช่วงเช้ามืด หุบเขาแห่งนี้จะปกคลุมไปด้วยหมอกหนาทึบ จนวิสัยทัศน์ในการตรวจการลดลงจนถึงระดับศูนย์หรือมองไม่เห็นอะไรเลย จึงนับได้ว่าพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ชัยภูมิที่เหมาะอย่างมากในการเป็นฐานที่มั่นของฝ่ายคอมมิวนิสต์ บริเวณนี้เคยเป็นเส้นทางธรรมชาติมาตั้งแต่ยุคโบราณ โดยเชื่อมต่อระหว่างเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้ ครั้นพอสงครามเวียดนามเปิดฉากขึ้น พื้นที่เหล่านี้จึงได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางโฮจิมินห์ที่กองทัพเวียดนามเหนือใช้ในการขนส่งเสบียง อาวุธยุทโธปกรณ์เข้าสู่เวียดนามใต้ สหรัฐเคยตั้งฐานปฏิบัติการของหน่วยรบพิเศษ เพื่อคอยสอดส่องเส้นทางโฮจิมินห์ที่บ้านอาลอย บ้านทาบาต แต่ก็ถูกยกเลิกไปในเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด เนื่องจากถูกกองทัพเวียดนามเหนือส่งกำลังเข้าโจมตีอย่างต่อเนื่องและรุนแรง ทำให้สหรัฐต้องถอนกำลังออกจากหุบเขาดังกล่าว ปล่อยให้ฝ่ายคอมมิวนิสต์เข้ายึดครองพื้นที่ จนกลายเป็นพื้นที่หนามยอกอกของฝ่ายสหรัฐมาตลอดเวลา จนในที่สุดเดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด พลเอกเวสต์มอร์แลนด์ ผู้บัญชาการกองกำลังสหรัฐอเมริกาในเวียดนามใต้ ก็สั่งการให้กองพลทหารม้าที่หนึ่งส่งทางอากาศทำการรุกภายใต้ชื่อยุทธการเดลาแวร์ เพื่อแย่งชิงพื้นที่ทั้งหมดกลับคืนมา การรบในครั้งนี้เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายนเป็นต้นไป มีการสนับสนุนด้วยการทิ้งระเบิดจากเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบ บี ห้าสิบสอง จำนวนมาก ที่ทำการทิ้งระเบิดแบบปูพรมใส่ที่มั่นของฝ่ายคอมมิวนิสต์อย่างรุนแรง จนทหารสหรัฐสามารถเข้ายึดที่หมายได้ แต่เนื่องจากฝนที่ตกกระหน่ำมาอย่างรุนแรงทำให้การขนส่งทางอากาศต้องยุติลงในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ส่งผลให้สหรัฐอเมริกาต้องถอนกำลังทหารทั้งหมดออกจากหุบเขาอาลอย เนื่องจากไม่สามารถส่งกำลังบำรุงได้ และสุ่มเสี่ยงต่อการถูกโอบล้อมจากฝ่ายคอมมิวนิสต์ เมื่อจำเป็นต้องล่าถอยออกมาจากพื้นที่ สหรัฐอเมริกาก็ยังไม่ละความพยายามที่จะเข้ายึดพื้นที่ดังกล่าว จึงวางแผนที่จะส่งกองพลส่งทางอากาศที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง หรือกองพลพลร่มอันลือชื่อ เข้าแย่งยึดพื้นที่ดังกล่าวอีกครั้งหนึ่ง ในยุทธการซอมเมอร์เซต ยุทธการนี้เปิดฉากขึ้นในเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง กองพลน้อยที่สองของกองพลส่งทางอากาศที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ถูกลำเลียงโดยเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ เข้าโจมตีหุบเขาอาเชาแห่งนี้อีกครั้ง ภายใต้ชื่อยุทธการแมสซาชูเซตส์สไตรเกอร์ คราวนี้วางแผนโจมตีบริเวณหน้าผาดองอาเท หรือที่ฝ่ายอเมริกันเรียกว่าหน้าผาแห่งเลือด การรบดำเนินไปอย่างรุนแรงถึง สาม วันติดต่อกัน ส่งผลให้กองพันที่หนึ่งของกรมทหารราบที่ ห้าศูนย์สอง ต้องสูญเสียทหารไปถึง สามสิบห้า นาย และบาดเจ็บอีกกว่า หนึ่งร้อย นาย เมื่อต้องเผชิญกับการตั้งรับอย่างเหนียวแน่นในชัยภูมิที่เหมาะสมของฝ่ายคอมมิวนิสต์ อย่างไรก็ตาม การรุกที่รุนแรงของฝ่ายอเมริกัน รวมไปถึงการโจมตีทิ้งระเบิดจากเครื่องบิน ทำให้ฝ่ายเวียดนามเหนือจำเป็นต้องล่าถอยไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของหุบเขา และเข้าไปในพื้นที่ป่าลึก ก่อนที่จะขึ้นไปตั้งมั่นอยู่บนเนิน เก้าสามเจ็ด หรือที่ในภาษาท้องถิ่นเรียกว่าเนินอับเบีย ต่อมาจะเป็นที่รู้จักกันในนาม เนินแฮมเบอร์เกอร์ หรือแฮมเบอร์เกอร์ฮิลล์ สำหรับตัวเลข เก้าสามเจ็ด ที่กำหนดบนชื่อของเนินนั้น เป็นศัพท์ทางทหารที่ใช้ตัวเลขชั้นความสูง ที่มีหน่วยวัดเป็นเมตร เขียนกำกับไว้บนแผนที่ อันหมายถึงเนินแห่งนี้มีความสูง เก้าร้อยสามสิบเจ็ด เมตร หรือประมาณ สามพันเจ็ดสิบสี่ ฟุต เหนือระดับน้ำทะเลนั่นเอง เนิน เก้าสามเจ็ด แห่งนี้ตั้งติดอยู่กับชายแดนของลาว โอบล้อมไปด้วยหน้าผาและหุบเขาต่างๆ ประกอบด้วยเนิน เก้าศูนย์ศูนย์ และเนิน หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ อยู่ทางตอนใต้ ส่วนทางด้านตะวันตกเฉียงใต้มีเนิน เก้าหนึ่งหก ตั้งอยู่ เนินทุกเนินปกคลุมไปด้วยต้นไม้ใหญ่และป่าดงดิบ บางส่วนเป็นป่าไผ่ที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ผ่านไปได้ ทหารฝ่ายคอมมิวนิสต์จากกรมทหารเวียดนามเหนือที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี ตลอดจนยังมีขวัญและกำลังใจที่สูงเป็นอย่างมาก จนได้รับสมญานามหน่วยว่า กรมแห่งความภูมิใจของโฮจิมินห์ กรมนี้มีกำลังพลประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นาย เข้ามาตั้งมั่นอยู่บริเวณเนิน เก้าสามเจ็ด ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด มีการดัดแปลงที่มั่น สนามเพลาะ และก่อสร้างป้อมค่ายอย่างหนาแน่น รวมทั้งยังขุดอุโมงค์เชื่อมต่อระหว่างกัน ทำให้มีขีดความสามารถในการป้องกันตนเองได้อย่างดี ทั้งจากปืนใหญ่ และการโจมตีทางอากาศของฝ่ายสหรัฐ อาจกล่าวได้ว่า เนินต่างๆที่อยู่ในพื้นที่นี้ อยู่ในชัยภูมิที่ได้เปรียบ และมีภูมิประเทศสูงข่ม ทำให้สามารถสังเกตความเคลื่อนไหวของฝ่ายสหรัฐได้เป็นอย่างดี สำหรับทางฝ่ายสหรัฐอเมริกานั้น แม้จะมีความพยายามเข้ายึดพื้นที่ดังกล่าวครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ก็ไม่สามารถประกาศชัยชนะขั้นเด็ดขาดเหนือสมรภูมิเหล่านี้ได้ จนกระทั่งในเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง สหรัฐอเมริกาจึงได้เปิดยุทธการอาปาเช่สโนเพื่อยึดหุบเขาเหล่านี้อีกครั้ง แต่ก็ต้องเผชิญกับการต้านทานของทหารจากกรมทหารเวียดนามเหนือที่ ยี่สิบเก้า ที่สู้อย่างยิบตา ยุทธการอาปาเช่สโนเปิดฉากขึ้นในวันที่ สิบ พฤษภาคม โดยฝูงบินเฮลิคอปเตอร์จากกองพันต่างๆ สังกัดกองพลส่งทางอากาศที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง และกองพลเวียดนามใต้ที่ หนึ่ง ได้มุ่งหน้าเข้าสู่พื้นที่ทางตอนเหนือของหุบเขา ก่อนที่จะส่งกำลังพลทั้งหมดลงสู่พื้นที่ปฏิบัติการ บริเวณทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเนิน เก้าสามเจ็ด นำโดยกองพันที่ สาม สังกัดกรมทหารราบที่ หนึ่งแปดเจ็ด มีพันโทเวลดอน ฮันนี่คัต เป็นผู้บังคับกองพัน เขานำกำลังทหารเข้ายึดพื้นที่ส่งลง โดยไม่มีการต่อต้านจากฝ่ายข้าศึก จากนั้นฝ่ายอเมริกันก็จัดตั้งแนวป้องกันพื้นที่ส่งลง พร้อมทั้งตั้งกองบังคับการกองพันขึ้น ในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงกับเนิน เก้าสามเจ็ด และเตรียมการเข้ายึดเนินดังกล่าว ในเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาที กองร้อยบีของกองพันที่ สาม ของกรมทหารราบที่ หนึ่งแปดเจ็ด ก็เปิดฉากเคลื่อนที่เข้าไปในป่าลึก ซึ่งเต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ และป่าไผ่ที่หนาแน่นราวกับกำแพงทึบ การเคลื่อนที่เป็นไปอย่างยากลำบาก อากาศที่ร้อนอบอ้าว และเต็มไปด้วยทากที่คอยดูดเลือดทหารอเมริกันในทุกย่างก้าว ในที่สุดทหารสหรัฐก็เคลื่อนที่เข้าสู่พื้นที่สังหารที่ฝ่ายคอมมิวนิสต์เตรียมการเอาไว้ ทหารเวียดนามเหนือซึ่งพรางตัวอยู่ตามภูมิประเทศได้เปรียบเป็นอย่างมาก ได้เปิดฉากโจมตีกองร้อยบีของอเมริกัน ด้วยเครื่องยิงลูกระเบิด อาร์ พี จี และปืนเล็กยาวอัตโนมัติแบบ เอ เค สี่สิบเจ็ด หรือ อาก้า ฝ่ายอเมริกันพยายามตอบโต้ด้วยการร้องขอการสนับสนุนการโจมตีทางอากาศ การสู้รบดำเนินไปอย่างดุเดือดจนถึงเวลาค่ำ กองร้อยบีจึงได้รับคำสั่งให้หยุดการเคลื่อนที่ และจัดตั้งพื้นที่ป้องกันตนเองในเวลากลางคืน เป็นที่น่าอัศจรรย์ที่การสู้รบในครั้งนี้มีทหารอเมริกันได้รับบาดเจ็บเพียงสามนายเท่านั้น แต่การรบที่เกิดขึ้นก็ทำให้ฝ่ายอเมริกันเริ่มตระหนักดีว่าบนยอดเนิน เก้าสามเจ็ด มิได้เป็นเพียงแค่ที่ตรวจการของฝ่ายคอมมิวนิสต์เท่านั้น หากแต่ยังเป็นที่มั่นของกองบังคับการกรมทหารเวียดนามที่ ยี่สิบเก้า เลยทีเดียว พอถึงรุ่งอรุณของวันใหม่ ฝ่ายสหรัฐก็เริ่มเปิดฉากเคลื่อนที่เข้าสู่เนิน เก้าสามเจ็ด เพื่อรุกเข้าสู่ที่หมายของข้าศึกอีกครั้ง คราวนี้พวกเขาต้องประสบกับการต้านทานอย่างรุนแรง ทำให้ทหารอเมริกันสามนายเสียชีวิต พันโทฮานิคัตจึงตัดสินใจเสริมกำลังจากกองร้อยสี่เข้าสนับสนุน โดยการเคลื่อนที่คู่ขนานไปกับกองร้อยบี แล้วมุ่งหน้าเข้ายึดเนิน เก้าศูนย์ศูนย์ และเนิน เก้าสามเจ็ด โดยมีเป้าหมายที่จะยึดยอดเนินให้ได้ในรุ่งอรุณของวันที่ สิบสาม พฤษภาคม การสู้รบดำเนินไปตลอดทั้งคืน ทหารเวียดนามเหนือได้ใช้ความมืดคลืบคลานเข้ามาจนถึงที่มั่นของทหารอเมริกัน จนเกิดการต่อสู้ในระยะประชิดตัว แต่ทหารสหรัฐก็ต้านทานไว้ได้อย่างห้าวหาญ จนฝ่ายเวียดนามเหนือต้องล่าถอยกลับไป เป็นที่น่าสังเกตว่าฝ่ายเวียดนามเหนือมีการพรางที่มั่นของตนเองจากการสังเกตการทางอากาศของฝ่ายอเมริกันได้อย่างยอดเยี่ยม รวมทั้งยังมีการติดต่อสื่อสารระหว่างหน่วยต่างๆของกำลังพลสังกัดกรมทหารเวียดนามเหนือที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งใช้วิธีการแบบดั้งเดิม นั่นคือพลนำสารเคลื่อนที่นำข่าวจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่ง ส่งผลให้ฝ่ายเวียดนามเหนือไม่มีความจำเป็นต้องใช้สายวิทยุให้เป็นที่สังเกตเห็น ไม่มีคลื่นวิทยุสื่อสารให้ดักฟัง สิ่งเหล่านี้ทำให้ฝ่ายอเมริกันเคลื่อนที่ราวกับคนตาบอดที่ไม่อาจทราบได้เลยว่าข้าศึกวางกำลังหรือซ่อนตัวอยู่ณที่ใด เพราะไม่มีจุดสังเกตจากเสาวิทยุหรือสัญญาณวิทยุอย่างใดเลย ความผิดพลาดครั้งสำคัญของฝ่ายอเมริกันเกิดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม เมื่อกำลังทหารของกองร้อยบีกำลังเคลื่อนที่เข้าปะทะกับที่มั่นของข้าศึกในระยะประชิด พันโทฮันนี่คัตได้ร้องขอการสนับสนุนทางอากาศจากเฮลิคอปเตอร์ gunship แบบ เอ เอช หนึ่ง Cobra หรือที่เป็นที่รู้จักกันในชื่อ เอ อาร์ เอ หรือฐานยิงจรวดลอยฟ้า แต่เนื่องจากภูมิประเทศที่รกทึบและการรบที่ประชิดติดพันทำให้เฮลิคอปเตอร์โจมตีผิดพลาด เกิดการระดมยิงใส่ทหารอเมริกันด้วยกันเอง ส่งผลให้กำลังพลเสียชีวิต สอง นาย บาดเจ็บอีกกว่า สามสิบห้า นาย รวมทั้งพันโทฮันนิคัตเองด้วย ความเสียหายครั้งนี้ทำให้กองบังคับการกองพันที่ สาม แทบหมดประสิทธิภาพในการรบ ต้องล่าถอยกลับลงมาจากเนิน พร้อมกับจัดแนวตั้งรับเพื่อป้องกันตัวเองในเวลากลางคืน ต่อมาในวันรุ่งขึ้นเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาที ฝ่ายอเมริกันก็ได้เปิดฉากการโจมตีทางอากาศ และระดมยิงด้วยปืนใหญ่อย่างรุนแรงต่อที่มั่นของฝ่ายคอมมิวนิสต์อีกครั้ง แต่ด้วยแนวอุโมงค์และสนามเพลาะ ซึ่งเปรียบเสมือนป้อมปราการอันแข็งแกร่งที่ฝ่ายเวียดนามเหนือได้สร้างไว้ ทำให้การโจมตีดังกล่าวของฝ่ายสหรัฐเกือบจะไร้ผลอย่างสิ้นเชิง ครั้นในช่วงสายของวันเดียวกัน กำลังพลของกองพันที่สามสังกัดกรมทหารราบที่หนึ่งแปดเจ็ดของสหรัฐ ก็พยายามเคลื่อนที่ขึ้นสู่เนินที่สูงชันอีกครั้ง เพื่อเข้ายึดที่หมาย ท่ามกลางการสู้รบอย่างรุนแรง และเปลวแดดที่ร้อนระอุ ทุกย่างก้าวของฝ่ายสหรัฐที่เคลื่อนที่ไปข้างหน้า ต้องแลกมาด้วยชีวิตของทหารแต่ละนาย เนื่องจากที่มั่นของฝ่ายคอมมิวนิสต์ได้รับการดัดแปลงเป็นอย่างดี ฝ่ายอเมริกันพยายามโจมตีที่มั่นของฝ่ายเวียดนามเหนือด้วยระเบิดมือ ปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลัง ปืนกล และอาวุธทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะยึดที่หมายบนเนิน เก้าสามเจ็ด ให้ได้ ในขณะที่เหนือท้องฟ้าก็มีเครื่องบินโจมตีชนิดใบพัดแบบ เอ หนึ่ง Sky Raider บินโฉบเข้าโจมตีที่มั่นของฝ่ายเวียดนามเหนืออยู่ตลอดเวลา การระดมยิงอย่างรุนแรงและต่อเนื่อง ทั้งจากปืนใหญ่และเครื่องบินนานาชนิด ส่งผลให้เนิน เก้าสามเจ็ด แทบไม่เหลือต้นไม้ปกคลุมเลยแม้แต่ต้นเดียว ภูเขาทั้งลูก แปรสภาพกลายเป็นเขาหัวโล้น ปรากฏเปลวไฟลุกไหม้อยู่แทบทุกหนทุกแห่ง ครั้นพอถึงช่วงบ่าย แสงแดดแปรเปลี่ยนเป็นสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก ทำให้พื้นดินเต็มไปด้วยโคลนเลน ทหารอเมริกันหลายนายได้รับบาดเจ็บจากการลื่นไถลตกลงมาจากพื้นที่สูงชัน ในระหว่างการเคลื่อนที่เข้าตี พันโทฮันนี่คัตปรับแผนด้วยการแบ่งกำลังเข้าตีเป็นหน่วยเล็กๆ เช่น ระดับหมู่หรือระดับหมวด แทนการเข้าตีทั้งกองพัน ทั้งนี้เพื่อลดความสูญเสีย การแบ่งกำลังลักษณะนี้ แม้จะมีข้อดีในการลดความสูญเสีย แต่ก็ต้องเผชิญหน้ากับทหารเวียดนามเหนือ ที่มีจำนวนมากกว่าระดับกองร้อย หรือกองพันที่กำลังตั้งรับอยู่ อย่างไรก็ตาม ยุทธวิธีที่ทหารอเมริกันใช้อย่างได้ผล คือการขอรับการสนับสนุนจากปืนใหญ่และเครื่องบิน แม้จะมีความเสี่ยงสูง เนื่องจากเป็นการรบในระยะประชิด แต่ทหารอเมริกันก็ไม่มีทางเลือก เพราะฝ่ายเวียดนามเหนือนั้น มีสภาพภูมิประเทศของเนิน เก้าสามเจ็ด ที่เป็นโขดหินและเนินเขาสูงชัน ที่คอยบดบังวิถีกระสุนจากอาวุธประจำกายของทหารอเมริกัน จนทำให้ทหารอเมริกันมีรัศมีการยิงลดลงเหลือเพียงแค่ สิบถึงสิบห้า เมตรเท่านั้น ต่อมาในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม กองร้อยสี่ได้รับคำสั่งให้เคลื่อนกำลังเข้าสู่เนิน เก้าสามเจ็ด อีกครั้ง ระหว่างกำลังเคลื่อนที่ไป พวกเขาได้ถูกซุ่มโจมตีโดยกองกำลังของเวียดนามเหนือ ส่งผลให้กำลังพลสองนายเสียชีวิต และบาดเจ็บอีกจำนวนหนึ่ง จนต้องถอนตัวกลับลงมา ก่อนที่กองร้อย เอ จะถูกส่งขึ้นไปแทน และก็พบกับการต่อต้านที่รุนแรงไม่น้อยไปกว่ากัน ในขณะเดียวกัน กองพันที่หนึ่ง ของกรมส่งทางอากาศที่ ห้าศูนย์หก ที่มีสมญานามว่าเคอราฮี ก็ได้รับคำสั่งให้เคลื่อนที่จากทางตอนใต้ มุ่งหน้าสู่เนิน เก้าหนึ่งหก และ เก้าศูนย์ศูนย์ ของภูเขาอับเบีย ซึ่งอยู่ห่างจากเนิน เก้าสามเจ็ด ไปทางตอนเหนือประมาณ สี่ กิโลเมตร พวกเขาต้องพบกับการต้านทานอย่างรุนแรง ทั้งจากการระดมยิงของข้าศึก และจากพายุฝนที่กระหน่ำลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตา การรบยืดเยื้อและเต็มไปด้วยความสูญเสีย จนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม กองร้อยดีพยายามปีนเขาขึ้นไป แต่ก็ต้องพบกับโขดหินที่มีลักษณะเป็นแอ่งกระทะขนาดใหญ่ ทหารเวียดนามเหนือที่อยู่บนยอดเนินแทบไม่ต้องทำอะไรเลย เพียงแค่ระดมขว้างระเบิดมือลงมาอย่างต่อเนื่อง ทหารอเมริกันก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ต่อไปได้แล้ว และพวกเขาก็ติดอยู่ในแอ่งหินนั้นนานกว่า เก้า ชั่วโมง ก่อนที่จะต้องล่าถอยกลับมาด้วยความสูญเสียอย่างหนัก ในวันที่ สิบหก พฤษภาคม การโจมตีทั้งหมดหยุดลง กำลังพลส่วนใหญ่ตกอยู่ในสภาพขวัญเสีย พวกเขามองเห็นเพื่อนร่วมกองร้อย ถูกยิงเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมาก การรุกคืบหน้าขึ้นไปบนเนินไม่ต่างอะไรจากการฆ่าตัวตาย ทหารจำนวนมากได้รับบาดเจ็บสาหัส และต้องลำเลียงลงจากเนินอย่างทุลักทุเล ขวัญกำลังใจของทหารอเมริกันขณะนี้ตกต่ำลงจนถึงขีดสุด ในขณะที่พันโทฮันนี่คัตยังคงสั่งการให้กำลังทหารทั้งหมดเคลื่อนที่เข้าโจมตี ทหารอเมริกันนายหนึ่งถึงกับกล่าวว่า ถ้าไอ้เจ้าลูกหมานั้นต้องการยึดเนินนี้ ทำไมไม่มายึดด้วยตัวเองล่ะ อย่างไรก็ตาม ด้วยการระดมยิงสนับสนุนจากปืนใหญ่ และการทิ้งระเบิดที่แม่นยำและหนักหน่วง ในเช้าวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม กำลังพลของกองพันที่สามของพวกอเมริกัน ก็สามารถเคลื่อนที่ไปจนใกล้จะถึงยอดของเนิน เก้าสามเจ็ด แต่การรุกก็ต้องหยุดลงอีก ไม่ใช่เพราะการต้านทานของเวียดนามเหนือ หากแต่เพราะพายุฝนที่กระหน่ำมาอย่างรุนแรง ระยะการมองเห็นหรือระยะสังเกตการของทหารแต่ละคนลดลงเหลือเพียงศูนย์ นั่นคือไม่สามารถมองเห็นพื้นที่เบื้องหน้าได้เลย พายุฝนได้ทำให้เนิน เก้าสามเจ็ด กลายเป็นแท่งหินโคลนขนาดใหญ่ที่แม้แต่เพียงนั่งอยู่เฉยๆก็ยังไหลลงไปสู่พื้นเบื้องล่างการโจมตีจึงถูกสั่งให้ยกเลิกในที่สุด ต่อมาในวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤษภาคม พลตรีเมลวินไซผู้บัญชาการกองพลส่งทางอากาศที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ได้สั่งให้เสริมกำลังทหารจากกองพันที่สอง กรมที่ ห้าศูนย์หนึ่ง และกองพันที่สอง กรมที่ ห้าศูนย์หก พร้อมด้วยกองพันที่สอง ของกรมทหารเวียดนามใต้ที่สาม เข้าโจมตีที่หมาย โดยเข้าถึงพื้นที่ด้วยเฮลิคอปเตอร์ในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ทั้งหมดร่วมกันโจมตีครั้งใหญ่อีกครั้งในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม การเข้าตีอย่างรุนแรงของฝ่ายอเมริกันเปิดฉากขึ้นในรุ่งอรุณของเช้าวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม โดยเครื่องบินระดมทิ้งระเบิดอย่างหนัก ก่อนที่กำลังพลของกองพันที่สามจะเคลื่อนที่เข้าหาทหารเวียดนามเหนือผู้ยืนหยัดต่อสู้อย่างไม่เกรงกลัวต่อความตาย การสู้รบเป็นไปอย่างรุนแรง จนกระทั่งทหารอเมริกันสามารถเคลื่อนที่ถึงยอดเนินได้ ทหารเวียดนามเหนือที่เหลือจำเป็นต้องล่าถอยไปยังชายแดนที่ติดอยู่กับประเทศลาว โดยปืนใหญ่ของฝ่ายสหรัฐยังคงยิงตามถล่มอย่างไม่หยุดยั้ง โจเซฟ บีคอนไมล์ ทหารอเมริกันที่ร่วมรบในครั้งนี้กล่าวว่า ภายหลังการรบในครั้งนี้ กรมทหารเวียดนามเหนือที่ ยี่สิบเก้า ได้ถูกทำลายลงอย่างย่อยยับ ฝ่ายเราสามารถนับศพของข้าศึกได้ หกร้อยเก้าสิบเอ็ด ศพ และบาดเจ็บสาหัสอีก ห้า นาย ไม่ว่าสถานการณ์ทางการเมืองจะเป็นอย่างไร ทหารอเมริกันก็คือผู้กำชัยชนะขั้นเด็ดขาดในสมรภูมิแห่งนี้ เนิน เก้าสามเจ็ด ตกอยู่ในความยึดครองของทหารอเมริกัน ภายหลังจากการสู้รบนองเลือดเป็นเวลานานถึง สิบ วัน สงครามครั้งนี้ได้ถูกถ่ายทอดไปยังผู้ชมอเมริกันที่อยู่ในประเทศสหรัฐ ภาพของความเจ็บปวด ภาพของความรุนแรงในการรบ ได้เปิดเผยต่อสาธารณชนอย่างไม่มีปิดบัง มีภาพของการสู้รบที่เนิน เก้าสามเจ็ด จำนวนถึง สองร้อยสี่สิบเอ็ด ภาพ ถูกตีพิมพ์ลงในนิตยสารไลฟ์ ฉบับวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พร้อมข้อความว่า โฉมหน้าแห่งความตายในเวียดนาม ข่าวดังกล่าว ส่งผลให้เกิดกระแสการต่อต้านสงคราม ซึ่งเริ่มมาตั้งแต่การรบในเทศกาลวันตรุษญวน กระแสการต่อต้านสงครามพุ่งสูงขึ้นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ภายหลังจากการยึดเนิน เก้าสามเจ็ด ได้เป็นเวลา สาม สัปดาห์ ทหารสหรัฐก็ได้รับคำสั่งให้ถอนตัวออกจากเนินดังกล่าว และปล่อยให้กองทัพเวียดนามเหนือกลับเข้ามายึดครองพื้นที่ดังเดิม ทำให้เกิดข้อกังขาว่าการรบดังกล่าวเกิดขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์อะไร ชีวิตของทหารอเมริกันที่สูญเสียไป เป็นการเสียสละอย่างกล้าหาญเพื่อสิ่งใดกันแน่ สำหรับเนิน เก้าสามเจ็ด แห่งนี้ ต่อมาภายหลังได้รับการขนานนามจากกำลังพลของกองพันที่สาม สังกัดกรมที่ หนึ่งแปดเจ็ด ว่าเนินแฮมเบอร์เกอร์ หรือแฮมเบอร์เกอร์ ฮิลล์ เนื่องจากสมรภูมิแห่งนี้ดุเดือด รุนแรง และได้แปรเปลี่ยนร่างกายของทหารอเมริกัน ให้กลายเป็นชิ้นเนื้อแฮมเบอร์เกอร์นั่นเอง